สวัสดีจ้า สวัสดีเช้าของวันจันทร์ ข่อยก็ออกมาจม จมแล้วก็จะกินข้าว จมไปน้ำกินข้าวไปน้ำแล้วก็สิเดินทางออกไปเฮ็ดงาน หมอเฮ็ดงานก็ไกลไกล ย่างมาแม่นสิบชั่วโมงบ่ได้บุ <laughs> ข่อยก็เว้าโพดเนาะ เว้าโพดโพโล อันใกล้ๆหมอเฮ็ดงานจ้าบ่ไกลต้องบอกสถานที่บ่ได้ดอกกดหลายแห้งว่าหยังก็บ่ได้ อืม
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี มิลุย Channel สวัสดีค่ะ
การกินข้าววันนี้
เออพี่น้องกินข้าว
ไปเบิ่งอันนี้ลุยนี่ลุยนี่นี่ลุยแต่อีตนแกแต่ก็ยังโชคดีเนาะว่าเพิ่นว่าให้ให้กำลังใจกันละกันนะคนในเฟซเอ้ย ข้อยก็กินข้าวก็จมไปนำก็สิเบิ่งนี่ไปนำความสามารถพิเศษของข่อยทั้งกินทั้งพูดทั้งดูนะจมไปนำ กินข้าวก่อนออก ไปทำงาน ข่อยของงานงานเที่ยงเข้างาน ข่อยของงานเที่ยง ข่อย สิสูนน้ำกล้องอันเห็นแต่อันวันนี้ล่ะคะปลาแซลมอนที่เหลืออ่าเมื่อวานนะคะ อืมเหลือเมื่อวานปลาแซลมอนอบแล้วก็ไข่ ข้าว แล้วก็ ปลาร้าน้ำปลาร้าใส่พริกใส่ ต้นหงต้นหอมใส่กระทงกระเทียมปลาร้าค่ะเป็นน้ำนะปลาร้าน้ำปลาร้าเอ่อยี่ห้ออ่า น้องนาริตะมันเด็กเขาก็เว้าไป ปลาร้าต้มเองจ้า กินกินข้าวเขาต้องมีผักตัว ก็ต้องมีผักตัว กินข้าวต้องมีผักเขาก็สิสวนเหรออันเห็นหัวเนี่ยบ่ อย่าลงมาสิลูก เออ อัน กินข้าวจมไปเบิ่งไปเบิ่งนี่ลุยนะไม่ลุยเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็หายนะจ๊ะนี่โรยให้กำลังใจกันนะคะ อืม เจอลงหลายอยู่ เดี๋ยวก็หายดอกแค่ต้องใช้เวลาเดี๋ยวก็เดินได้ปกติ
ข้าวพี่น้อง
อืม
พี่น้องถามเขามาที่ เป็นโรคซึมเศร้าอย่างเขาแบบว่า อันนี้เนาะถามถามว่าเขาเสียใจบ่ที่หมอบอกแบบนั้น ตอนบอกอะก็เสียใจ เขาเขา
ไม่ลุย
ในความในความเขาว่า
ลงตั้งแต่วันที่สิบเก้ามีนาคม
คือเขาเคยไปเคยมาจั่งซี้ เขาก็อยากไปได้มาได้ พอมีความหวังเออเขาเขาดีขึ้นเขาหัดย่างแล้ว บาดเขาไปได้ยินหมอว่า จะเดินบ่ได้ตลอดชีวิต
ก็ ขอให้นิลุยหายไวนะคะ
มันก็มีในใจ
ว่าเพื่อนว่าหูจักนิลุยตอนที่ว่าก่อนสิไปไทยเนาะ
ใจ
ก็เอิ้นพี่พี่ยุ้ยเด้เอิ้นเอิ้นพี่ยุ้ยตลอดบ่บ่แบบเห็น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 นิลุยแล้วนี่ มีความรู้สึกว่าไปเอิ้นเด็กน้อยบ่ได้เพราะแกคล้ายว่าเขาเอิ้นว่าหยัง
บ่แบบว่า มันมันมันแอบแค้นในใจอยู่นะว่าอืม
คล้ายมีความรู้สึกว่าแกเป็นผู้ใหญ่น่ะบ่เคยเอิ้นยุ้ยยุ้ยจังซี่เทื่อเอิ้นตั้งแต่ยังบ่ได้เห็นหน้าเด้พี่ยุ้ยพี่ยุ้ยเพราะว่า
ย่างได้บ่ แต่ที่จริงแล้ว ใจ ว่า
เขามีความรู้สึกว่าเขาเหมือนเขาโตกว่าเราจังซี่น่ะ
คันย่างบ่ได้ ก็ยังดี
แกเป็นคนที่แบบว่าอารมณ์ดี
แบบว่า เฮา
คนในวงก็ฮักแกเด้
ชีวิตย้อนกลับมาอยู่จั่งซี้นะ
อืมผู้จัดการส่วนตัว แต่ยังไงก็ขอให้นิลุยหายไวๆนะคะ
คนก็เลย
ค่อยเป็นค่อยไปทุกสิ่งทุกอย่างน่ะ
แบบว่า
มันต้องใช้เวลานะ
ก็
ขอให้ขอให้พี่ยุ้ยหายไวๆจ้า
ถามว่าเสียใจบ่ก็เสียใจอยู่แต่ก็บ่ได้เสียใจหลาย ก็บ่ได้ถึงกับว่าต้องเป็นโรคซึมเศร้าจั่งซี้นะครับพี่น้อง
แต่คนในเฟซนี่
เสียใจแหละก็เสียใจอยู่
แบบให้กำลังใจหลายแล้วโลกออนไลน์ มันเป็นเรื่องที่ดี
แต่ก็บ่ได้
ที่ให้กำลังใจกันและกัน
ก็ก็ทำใจได้อยู่นะว่าถ้าย่างบ่ได้
อุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
ก็ยังดีที่เรารอด
แต่ก็โชคดีตอนนี้ก็เริ่ม
รอดมาจั่งซี้นะครับพี่น้อง
คิดว่าน่าจะหายนะ
ก็
แต่ต้องใช้เวลานะจ๊ะ พี่ยุ้ย แล้วหายไหมเจ้ากินข้าวอยู่สิหายน้ำเนี่ย
ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ที่เพิ่นเป็นห่วงบางคนเพิ่นก็แนะนำว่า ต้องไปโรงพยาบาลนั้นโรงพยาบาลนี้ ลางคนเพิ่นก็ว่า คือย้านเราเสียใจคือแบบว่า อยู่ในกำลังใจดีคือคนรอบข้างมีแฟนมีคนรอบข้างดีจั่งซี้นะครับพี่น้อง ก็เลยกำลังใจก็ดีมีเอื้อยมีพ่อมีแม่ที่ให้กำลังใจอยู่ ยังบ่ได้ก็สร้างมันตั่วเนาะ โอ้ย มันย่างได้ก็พร้อมกัน
ที่หมอบอกนะมันเป็นทางทฤษฎีพี่น้องทางทฤษฎีนะครับ
เวลา
ก็คือหมออ่านค่าจากแผ่นเอ็กซเรย์นะ ก็ประมาณนี้เขาก็เรียนมาประมาณนี้ก็คือเดินไม่ได้
แม่น
แต่หลังจากหันไปผู้เดินได้ก็มีถมเทครับเยอะแยะ มันเดินได้
คนที่กลับมาเดินได้ก็มีแต่ว่าสำหรับเรานี่คือเราก็บ่ได้
ใช่ครับผม
เราบ่ได้ ต้องไปซึมเศร้าต้องไปกดดันชีวิตเจ้าของจั่งซี้นะคะ
เรากำลังใจเราดีนะครับ
ก็ได้ได้เท่าที่ได้ก็เอา ได้ได้กลับมาเท่าไหร่
ให้กับเขากับบายข่อยสิบ่ค่อยมีเวลาตอนค่ำแบบ
ก็เอาแค่นั้น
เอามันเฮ็ดยังเองแต่ว่าพี่น้องเพราะอะไรมันเฮ็ดยังเองเพราะว่าไปอาบน้ำเองไปเองเดี๋ยวไม่ไป
ข่อยสิ ทำงานทำงานทำงานบ่ค่อยมาจมให้มาจอดฟังล่ะ
อาบน้ำ
อยู่นำ
แต่ก็
เองไปเองมาเอง
ว่าซั่น เอาที่หลัง
ขอให้ทุกคนให้กำลังใจกับพี่ยุ้ยด้วยนะจ๊ะกำกำลังใจดีๆจากทุกๆคนและจาก
บอกเยอะมัน บอก
ย่าน้องนาริตะด้วยจ้ะกำลังใจเด้อพี่ยุ้ยสู้ๆเด้อ
คนรอบข้างหลายเพิ่นมีกำลังใจสู้อยู่
ได้เดินได้
ไปก่อนเด้อบัดนี้สิออกไปเฮ็ดงานแล้ว
แล้ว
กินข้าวเบิดถ้วยกะละมังนี่เขาก็สิไปเฮ็ดงานแล้ว
ล่ามันบอกค่ะ
แม่นมันต้องใช้เวลาจะได้
สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
ก็เว้าตามเออตามทฤษฎีเพิ่นล่ะเพราะว่าเพิ่นเบิ่ง
ย
เรียนมาสั้นเขาเรียนมาสั้น
มันยังบ่